เหมือนกับโดน เอาหนามาพี่น้องเอ้ย มองดู โดนไป เหมือนกับจะโดนเลยนะ ว้าย ข้ามวะ ปลานิลพี่น้อง โดนอยู่ ใหญ่บ่ ใหญ่อยู่บ่ เชือกมัดเป็นกระจุกเลย ใช่ กระเทินพี่น้อง เดี๋ยวปลาไม่เบิ่ง พี่น้องเต็มแล้วเป็นปลานิล ใส่กระเทิน4 ขีด ปลาฟ้าน้อยพี่น้อง ถึง บ่ถึงพี่น้องเอ้ย ยกบ่ถึง โอ้โหสายบ่ถึงพี่น้อง บ่ถึงบ่ถึงไกลโพดมันขึ้นอยู่แจ้งพุ่น ก็ สำบายดี EA Fishing Channel พี่น้อง นี่ข้าเข้ามายิงปลาพี่น้อง มาบอนเก่า เทื่อนี้เป็นเทื่อที่3แล้วล่ะพี่น้อง แจ้งนี่นะพี่น้อง ไปยิงปลาอยู่นี่ไป 2-3 บาทพี่น้อง ได้ปลานิลตัวหนึ่งแล้วล่ะ ยิงอยู่พูนเป็นปลาฟ้าพี่น้อง แต่ถือเอาอยู่พูน ฝากนั่น นี่เอารถมาจอดไว้แจ้ง รถจอดกล่องห่มใหม่ ก็ มาติดตาม <coughs> มาติดตามรุ่นให้กำลังใจกันพี่น้องว่า มื้อนี้จะมีผลงานหลายปานใด ไปพร้อมแล้วลุยเลย โอ้ปลาโคน้อย ว่าเป็นปลานิลนะพี่น้อง รอด จมไปแล้ว เหมือนจะโดน โอ้ยิงแล้วปลาคอขึ้นหันไหม ขึ้นไกลซะไกลว่ะ โดนอยู่พี่น้อง โดนอยู่โดนอยู่ โดนอยู่ โดนอยู่ตัวใหญ่ตัวน้อยเห็นเงาเงาพี่น้องเอ้ย ตัวปลาใหญ่พี่น้อง น้อย ว่ามันตัวใหญ่ โคตรไกลเลย โดนก็โคตรฟุก เหมือนกับโดน <laughs> สะบัดไปจังนั้นเหมือนจะโดนนะพี่น้อง เอาโดนอยู่พี่น้องโดนอยู่ โดนอยู่โดนอยู่โอ้ โคตรฟุกเลยพี่น้อง ก็เดี๋ยวขาดดู อ๋อ แห้งเถอะ ตัวใหญ่ปะ เป็นเงาดำๆหน่อยพี่น้อง ตัวน้อยพี่น้อง ไม่ใหญ่ ตัวน้อย อ๋องามอยู่พี่น้อง5 ขีดพี่น้อง อ๋อมัน เดี๋ยวขอเก็บปลาไป ตายเลย ไว้เลย เอาหน้ามาพี่น้อง เอาหน้า มาพี่น้องเอ้ย โดนไป เต้าหน้ามาพี่น้อง โอ้โห บ่ถือ เสียดายไหม โอเคพี่น้อง ฮอต เมื่อกี้ย่างไปไต่พุ่นก็ได้ยิงปลาคอบาทหนึ่งพี่น้อง มันน่ะ มันเต้าหน้ามายิงบ่ถือพี่น้องยิงยากเลย ก็ สำหรับผลงานวันนี้พี่น้องได้ปลาไป4แต้มได้ยิงปลาไปก็หลายบาทอยู่พี่น้อง แต่แฮงมันไกลว่ะ4แต้มก็ถือว่ามาแล้วล่ะพี่น้องปลาฟ้าตัวนึง ตอนนี้ก็ พอดีแบตกล้องใกล้จะหมดแล้วพี่น้องบ่สามารถที่ จะบันทึกวิดีโอได้ อีก power bank เอามานำกันเบิด ก็สำหรับ คลิปนี้ก็จะได้ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะพี่น้องนะเอาไว้พ้อ กันใหม่มื้อหน้าสำหรับมื้อนี้ ไปก่อนสำบายดี